วัดมหาบุตรเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร แม่นาคพระโขนงหรือมีชื่อเรียกอีกอย่างว่านางนาค แต่คำว่าแม่นาคที่เป็นที่รู้จักของไทย แม่นาคผมยาวห่มสบายนุ่งโจงกระเบน ลักษณะที่เห็นเด่นชัดคือนางจะยืนอุ้มลูกอยู่ที่ท่าน้ำ เชื่อกันว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในปลายสมัยรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีเรื่องเล่าอยู่ว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันที่ย่านพระโขนง สามีชื่อนายมาก ส่วนภรรยาชื่อนาค ทั้งสองใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจนภรรยาได้ตั้งครรภ์ นายมากมีหมายเรียกให้ไปเป็นทหาร ประจำการที่บางกอกครั้งนั้นท้องของนางนาค ครบกำหนดคลอดหมอตำแยได้ทำคลอดให้ลูกของนางนาคไม่ยอมกลับหัว จนในที่สุดนางนาคทนความเจ็บปวดไว้ไม่ไหว สิ้นใจไปพร้อมกับลูกในท้อง กลายเป็นผีตายทั้งกลมจากนั้นศพของนางนาคได้ถูกนำไปฝังไว้ยังท้ายป่าช้าท้ายวัดมหาบุตร หลังจากที่นางนาคตายไปไม่มีใครกล้า เข้าใกล้บ้านเพราะกลัวผีนางนาค เพราะต่างเชื่อกันว่าวิญญาณของผีตายทั้งกลมนั้นเฮี้ยนสุดๆ ครั้นเมื่อนายมากกลับมาเยี่ยมที่บ้าน นางนาคซึ่งได้เสียชีวิตแล้วพยายามไม่ให้นายมากออกจากบ้านไปพบชาวบ้าน คอยปรนนิบัติเอาใจสารพัด จนนายมากเชื่อสนิทว่ามีตัวเองไม่เสียชีวิต แม้แต่ชาวบ้านคอยมาบอกว่าเสียชีวิตแล้ว จนมาวันหนึ่งขณะที่นางนาคตำน้ำพริกอยู่บนบ้าน นางได้ทำมะนาวตกลงไปใต้ถุนบ้าน ด้วยความรีบร้อนนางจึงเอื้อมมือยาว ลงมาจากร่องบนพื้นเรือนบ้าน เพื่อเก็บมะนาวที่ร่วงอยู่ใต้ถุนบ้าน นายมากขณะนั้นบังเอิญผ่านมาเห็นพอดี เลยเชื่ออย่างที่ชาวบ้านเลื่องลือกันจริงๆ นายมากจึงหาวิธีหลบหนี ทำให้นางนาคโกรธชาวบ้านมาก จึงออกอาละวาดหลอกหลอนชาวบ้าน ความเฮี้ยนของนางนาคอาจเกิดจากการที่ถูกฝังไว้ ระหว่างใกล้ต้นตะเคียน ในที่สุดนางนาคก็ถูกหมอผีฝีมือดี จับใส่หม้อถ่วงน้ำจึงสงบไปได้พักใหญ่ กระทั่งชาวบ้านผัวเมียคู่หนึ่งที่ไม่รู้เรื่องมาก่อนเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ เก็บหม้อที่ถ่วงนางนาคได้ขณะทอดแหจับปลา นางนาคจึงถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง เรื่องราวสุดเฮี้ยนนางนาคพระโขนง ได้ดังไปไกลถึงพระนคร สุดท้ายสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้สยบผีนางนาคลงได้ ท่านได้นำนางนาคไปสู่สุคติ ตำนานรักของนางนาคนับเป็นตำนานรักอีกหนึ่งที่ประทับใจผู้ฟังอย่างไม่รู้จบ อย่างที่เรียกได้ว่าแม่นาคพระโขนง